สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งให้เพื่อนๆดูกันนะคะ สาเหตุถามว่าทำไมถึงต้องซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาใช้ที่บ้าน ทั้งๆที่ตู้เย็นก็มีนะคะ เริ่มมาจากตอนแรกเลยที่มีโควิด สิบเก้า ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ต้อง work from home ทีนี้เรารู้สึกว่าน้ำแข็งที่เราต้องกินในแต่ละวันน่ะมันไม่พอ อยากจะเอาเครื่องทำน้ำแข็งมาทำ หรือทำไมถึงไม่ซื้อข้างนอก เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดนะคะ ไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำอะไรทำออกมา แล้วก็ในการขนส่งจะสะอาดไหม จะปนเปื้อนไหม ช่วงนั้นคือแบบจิตตกเรื่องโควิดมาก ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้ยี่ห้อ Hicon นะคะ รุ่น เอช แซด บี สิบหก เอ นะคะ สามารถทำน้ำแข็งได้ประมาณ เก้า ก้อนในแต่ละรอบนะคะ ใช้เวลา แปดถึงเก้า นาทีในการทำ เวลาทำอ่ะเราก็จะเอาน้ำใส่เข้าไปนะคะ เสียบปลั๊ก โดยฟังก์ชันต่างๆ มันสามารถเลือกได้จะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ เราก็นั่งรอแป๊บเดียว ไม่เกิน สิบ นาทีก็ได้น้ำแข็งออกมาแล้ว แต่ว่าน้ำแข็งในล็อตแรกอะค่ะ มันจะก้อนเล็กนิดนึง แต่พอมาล็อตที่สองเนี่ย ก้อนก็จะแบบใหญ่สวยงาม แล้วแล้วรสสัมผัสนะคะ เวลากินน่ะเราจะชอบมาก เพราะว่าเป็นคนชอบเคี้ยวน้ำแข็งเล่น ความหนาแน่นมันจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นน่ะมันจะเคี้ยวสนุกนะคะ แล้วก็มาดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของวัสดุนะคะ ก็จะเป็นพลาสติก แต่ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ รูปทรงก็ดูทันสมัยอยู่นะคะ ส่วนฟังก์ชันนะคะ การใช้งานจะเป็นภาษาจีน แต่ก็ไม่ยากค่ะ เราไปหาข้อมูลใน Google Translate ได้ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นตัวเลือกว่าเราจะเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่หรือว่าน้ำแข็งก้อนเล็ก แต่แนะนำว่าให้เลือกก้อนใหญ่ไปเลยดีกว่าค่ะ ต่างกันไม่มาก ก้อนเล็กแป๊บเดียวมันจะละลาย ช่องนี้ตรงกลางนะคะ เป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของเครื่อง นี่เราเสียบปลั๊กแล้วไฟสีเขียวก็เลยจะขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าน้ำแข็งเต็มมันก็จะเตือนเป็นสีแดงนะคะ หรือว่าถ้าน้ำหมดมันก็จะเตือนตรงนี้ มีฟังก์ชันบอกให้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันค่ะ สำหรับฝานะคะ จะเป็นใสๆแบบนี้ จะทำให้เราเห็นน้ำแข็งที่อยู่ด้านในได้ เวลาใช้งานเนี่ยมันจะมีตรงนี้ค่ะ จะเป็นถาดรองน้ำแข็ง ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่สำหรับใส่น้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวทำความเย็น แล้วก็ทำน้ำแข็งออกมา ในส่วนนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็เป็นตัวปล่อยน้ำแข็งเข้ามาลงถาด เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเทน้ำก่อนนะคะ น้ำสามารถรับได้ถึง สอง ลิตรนะคะ แต่ในที่นี้ที่เราเทให้ดูเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เราก็เทไปได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นถาดใส่น้ำแข็งนะคะ แค่นี้เองค่ะ ถ้าเราไม่อยากมานั่งกะปริมาณน้ำว่าเอ๊ะน้ำมันถึงสองลิตรหรือยังหรือมันน้อยไปอะไรยังไง ดูง่ายๆเลยค่ะ เทมาได้ตามสบายเลย แต่ว่าอย่าให้เกินถาดตรงนี้ขึ้นมาให้มันอยู่ต่ำกว่าถาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันล้นขึ้นมาแล้วน้ำแข็งมันลงไปมันจะทำให้น้ำแข็งละลายค่ะ หลังจากเราเทน้ำไปแล้วนะคะ ก็ปิดฝาได้เลย จากนั้นเราก็กดปุ่มเปิดนะคะ เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาขนาดของน้ำแข็งใหญ่หรือเล็ก ก้อนนี้อันนี้ก้อนใหญ่นะคะ อันนี้ก้อนเล็ก ถ้ากดอีกทีนึงมันจะมาที่ก้อนเล็ก แต่แนะนำว่าให้เลือกที่ก้อนใหญ่ เพราะว่าก้อนเล็กจะละลายเร็วเกินไป ทำก้อนใหญ่ไปเลยดีกว่าค่ะ จะได้ยินเสียงน้ำนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยมันจะดึงน้ำขึ้นมาเข้าระบบก่อน จะมีเสียงประมาณนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำงานเงียบอยู่ค่ะ แทบไม่ได้ยินเสียงนะคะ เสียงถือว่าเสียงเบาเลยแค่ประมาณ สี่สิบ เดซิเบลนะคะ ตอนนี้มันกำลังดึงน้ำอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มทำงาน แล้วเรารอสักประมาณ แปดถึงเก้า นาทีไม่เกิน สิบ นาทีอะค่ะ ทีนี้ก็จะได้น้ำแข็งออกมาแล้ว แต่น้ำแข็งล็อตแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันอาจจะก้อนเล็กนิดนึง แล้วล็อตที่สองก็จะใหญ่ขึ้น ซึ่งถ้าเกิดจะให้น้ำแข็งเต็มถาดเนี่ยมันรองรับได้ประมาณสักครึ่งกิโลนิดๆนะคะ ก็คือหกร้อยกรัม ถ้าเราเปิดต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็จะได้น้ำแข็งประมาณ สิบห้า กิโลค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานนะคะ ยังใช้น้ำแข็งไม่หมด เอาน้ำแข็งอยู่ในเครื่องก็อยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ พอ แปด นาทีผ่านไปนะคะ มันก็จะทำน้ำแข็งแล้วก็จะปล่อยลงมาแบบนี้นะคะ พอปล่อยลงมาแล้วมันก็จะดันขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วพอน้ำแข็งเต็มมันก็จะ ดันเพื่อให้ลงมาอยู่ในถาดรองน้ำแข็งด้านล่างค่ะ จะเห็น มาดูลักษณะก้อนน้ำแข็งนะคะ ด้านในก็จะเป็นกวงนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีน้ำแข็งตามช่วงขอบๆเป็นวงกลมจะเหมือนกับลูกแก้วอะค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครชอบเป็นคนชอบกินน้ำแข็งเล่นเคี้ยวน้ำแข็งนะ จะชอบมากเคี้ยวสนุกมากเลยค่ะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณสี่รอบนะคะ เราก็จะได้น้ำแข็งมาประมาณนี้ค่ะ รอบหนึ่งมันประมาณเก้าก้อนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งพอกินสำหรับสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ตักค่ะ เขาก็แถมมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำแข็งน่าทานไหมคะ เราก็ สามารถตักออกมาได้เลย ส่วนที่ยังเหลืออยู่ในนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันสามารถเก็บความเย็นอยู่ได้หกชั่วโมง แล้วเดี๋ยวของใหม่ก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเต็มมันก็จะหยุดอัตโนมัติให้ ก็ไม่ผลิตเพิ่มมา เราก็สามารถจะเก็บไว้ในนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะว่าหลังจากใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะเราก็มีน้ำแดงเย็นๆชื่นใจไว้ดื่มนะคะ ถามว่าหลังจากใช้งานตัวเนี้ยใช้มาแปดเดือนแล้วนะคะ แรกๆยังไม่ได้รีวิวให้เพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะใช้งานได้ทนไหม เพราะว่าด้วยหนึ่งราคาซื้อมาจาก Lazada นะคะ ราคา สองพันเก้าสิบห้า บาท ราคาดีมากเลยค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ แล้วการใช้งานถ้าส่วนตัวรู้สึกพอใจ เช้ามาตื่นมาก็เปิดเครื่องทำน้ำแข็งไว้ก่อน จากนั้นเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวกว่าจะลงมานะคะ ก็ได้น้ำแข็งเต็มแล้วค่ะ สามารถชงกาแฟเย็นทานได้สองแก้วสบายๆนะคะ จากนั้นนั่งทำงานไปก็ปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆ เราก็สามารถมีน้ำแข็งดื่มได้ตลอดวันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหาได้นะคะใน Shopee Lazada มีหลากหลายยี่ห้อค่ะ แล้วตอนนี้เห็นมียี่ห้อหรือว่ารุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัวที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็ลองเลือกตามความพอใจได้เลยค่ะ สำหรับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปจบแล้ว รบกวนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆมาให้ชมกันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ